เกิดจะทำไมใจกลับไม่สบายนะบอยพิสุและร้องไห้ระลึกถึงที่เอคนที่รักมาโดยตลอดและบอยพิสุและร้องไห้เสียใจคนที่รักโดยมาตลอดเสียชีวิต บอยกั้นน้ำตาไม่ไหวขอสุดท้าย ให้กับคนที่รักโดยมาตลอดบอยกลับไม่สบาย ผมก็ได้ไปเห็นข้อความที่พี่เอได้โพสต์สุดท้ายในเฟซบุ๊กพี่เอโดยโพสต์เพลงที่พี่ลุกขึ้นเอ follow ไว้และผมก็ได้อ่านรู้สึกว่ามีความ สนุกปั่นถึงความเสียใจเศร้าๆและผิดหวังกับการจากไปของพี่ นี้ผมก็เลยอยากร้องเพลงนี้ให้กับพี่เอได้เป็นครั้งสุดท้ายและโดยบอยนั้นร้องเพลงสุดเศร้าและให้กับพี่เอร้องทั้งบอกว่าไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วเพลงนี้ส่งให้พี่เอไปเป็นเพลงสุดท้ายผม